เช้าวันแรกของแป้งที่บ้านสามี หมู่บ้านยังคงเงียบสงบ มีเพียงเสียงไก่ขันดังแว่วทั่วทุ่งนา ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านม่านบางๆในห้องนอน ทำให้บรรยากาศน่านอนเป็นพิเศษ แป้งนอนขดตัวใต้ผ้าห่ม ผมเผ้ากระเซอะกระเซิง เธอพลิกตัวไปมาอย่างขี้เกียจ ก่อนจะซุกหน้ากับหมอนนุ่ม ไม่รู้เลยว่า ณ เวลานี้คนในบ้านลุกขึ้นมาทำงานกันหมดแล้ว ด้านล่างของบ้าน ยายสมตื่นตั้งแต่ตีห้า จุดเตาถ่านหุงข้าว ควันไฟลอยกรุ่นออกจากครัว พร้อมกับกลิ่นข้าวใหม่ๆ เธอเดินไปหยิบผักสดจากสวนหลังบ้าน เพื่อตระเตรียมกับข้าวสำหรับทุกคนในบ้าน มือเหี่ยวย่นของยายจับมีดหั่นผักด้วยความคล่องแคล่ว แววตาเต็มไปด้วยความเคยชิน นี่คือสิ่งที่เธอทำมาตลอดหลายสิบปี ป้าจัน เพื่อนบ้านข้างๆ เดินเข้ามาในครัว พลางชะโงกมองไปรอบๆ ป้าจันยิ้มเจ้าเล่ห์ อ้าว ยายสม ทำกับข้าวเสร็จเกือบหมดแล้ว แล้วสะใภ้คนสวยของเอ็งล่ะ ยายสมถอนหายใจ ยังไม่เห็นหัวเลย นี่มันจะหกโมงกว่าแล้วนะ ยายจันหัวเราะ โอ๊ย เอ็งก็ใจเย็นๆหน่อย ยุคนี้เด็กมันไม่ค่อยตื่นเช้ากันหรอก คนสมัยใหม่เขานอนตื่นสายกันทั้งนั้น ยายสมเสียงเข้ม แต่นี่มันบ้านข้านะ บ้านข้าไม่ใช่เมืองกรุง คนบ้านข้าตื่นเช้า กินข้าวพร้อมกัน ไม่ใช่นอนตื่นสาย ให้แม่ผัวมาทำทุกอย่างแบบนี้ ป้าจันแกล้งพูดใส่ไฟ ข้าละสงสัยจริงๆว่าถ้าอยู่กับเอ็งไปนานๆ มันจะไหวไหมเนี่ย ยายสมเงียบไม่ตอบอะไร มือยังคงหั่นผักต่อไป แต่ในใจเริ่มคิดแล้วว่าสะใภ้แบบนี้จะอยู่กับเธอได้นานแค่ไหนกัน แสงแดดเริ่มส่องผ่านม่านบางๆในห้องนอน แป้งขยับตัวเล็กน้อย ก่อนจะหันไปมองนาฬิกาบนผนัง แปดนาฬิกา เธอเบิกตากว้าง รีบสะบัดผ้าห่มออกทันที แป้งสลึมสลือ โอ๊ยตายแล้ว นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เธอรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา ก่อนจะกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง สายตาจับจ้องไปยังนอกหน้าต่าง เธอเห็นยายสมกำลังกวาดลานบ้านอยู่ และป้าจันก็นั่งคุยอะไรบางอย่างด้วยท่าทางหัวเราะคิกคัก แป้งขมวดคิ้วเล็กน้อย นี่เธอพลาดอะไรไปแล้วหรือเปล่า แป้งเดินลงมาข้างล่างด้วยท่าทางเก้อเขินเล็กน้อย พลางมองไปรอบๆ เธอเห็นข้าวปลาอาหารถูกจัดเรียงไว้เรียบร้อยบนโต๊ะ ทุกคนในบ้านทานกันไปเกือบหมดแล้ว เหลือเพียงเธอที่เพิ่งตื่น ยายสมเงยหน้ามองสะใภ้ที่เพิ่งเดินลงมา ดวงตาแฝงไปด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย ยายสมเสียงเรียบ เพิ่งตื่นหรอหนูแป้ง แป้งยิ้มเจื่อน ค่ะคุณแม่ พอดีเมื่อคืนหนูหลับเพลินไปหน่อย ยายสมพยักหน้า บ้านนี้ตื่นกันตั้งแต่ตีห้า กินข้าวเช้าพร้อมกัน แล้วหนูจะให้แม่หุงข้าว อุ่นกับข้าวให้หนูอีกไหม แป้งอึกอัก เออ หนูว่าไม่ต้องค่ะ หนูค่อยไปหาอะไรกินก็ได้ ยายสมถอนหายใจ สะใภ้ที่ดีต้องขยันตื่นเช้ามากวาดบ้านหุงข้าว ดูแลผัว บ้านนี้ไม่มีใครตื่นสายกันหรอก แป้งพูดเบาๆ แต่หนูไม่ใช่คนตื่นเช้านี่คะ ยายสมทำหน้าไม่พอใจ แต่ไม่พูดอะไรต่อ เธอลุกขึ้นไปเก็บจานชาม ปล่อยให้แป้งยืนรู้สึกผิดกับตัวเอง แป้งรับรู้ถึงความตึงเครียดได้ทันที การใช้ชีวิตที่นี่ไม่ง่ายอย่างที่คิด เรื่องราวจะดำเนินไปด้วยความสัมพันธ์ที่ต้องปรับตัวของแป้งกับยายสม แป้งจะต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตในชนบท ขณะที่ยายสมก็ต้องปรับใจให้เข้ากับสะใภ้ยุคใหม่ ส่วนป้าจันที่คอยเสี้ยมจะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้ง แต่ในที่สุดแป้งจะค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง และพิสูจน์ให้แม่ผัวเห็นว่า เธอสามารถเป็นสะใภ้ที่ดีได้ แม้จะไม่ใช่แบบที่ยายสมหวังก็ตาม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ความแตกต่างระหว่างแป้งกับยายสมก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แป้งใช้ชีวิตตามสไตล์ของเธอ ตื่นสายทานข้าวคนเดียวตอนเกือบเที่ยง ไม่ค่อยยุ่งกับงานบ้าน และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับโทรศัพท์มือถือหรือดูละครออนไลน์ ยายสมทำทุกอย่างตั้งแต่เช้าตรู่ ไม่เคยปล่อยให้บ้านสกปรก และคาดหวังว่าสะใภ้จะต้องช่วยงานบ้าน เช่นเดียวกับลูกสะใภ้คนอื่นในหมู่บ้าน แป้งไม่ยอมตื่นเช้ากวาดลานบ้าน เช้าวันหนึ่ง ยายสมถือไม้กวาดเดินไปลานหน้าบ้านตามปกติ สายลมยามเช้าพัดเอาใบไม้ร่วงลงมาเป็นระยะระยะ แต่สิ่งที่เธอหงุดหงิดไม่ใช่ใบไม้ มันคือสะใภ้ที่ยังไม่ยอมตื่น ป้าจันเดินผ่านมายิ้มแซว อ้าว ยายสม เอ็งยังต้องกวาดบ้านเองอีกหรือ สะใภ้บ้านอื่นเขาก็ช่วยกันแต่เช้ามืดแล้วนะ ยายสมเสียงแข็ง เออ ก็แล้วแต่บ้านใครบ้านมัน ข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี ป้าจันหัวเราะ ถ้าเป็นข้านะ จะลุกขึ้นมาจัดหนักไปแล้ว ยายสมได้แต่ถอนหายใจ พลางมองไปที่ห้องนอนของแป้ง ภายในห้อง แป้งยังคงนอนขดตัวใต้ผ้าห่ม หัวซุกหมอนอย่างมีความสุข ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นเร็ว หลังจากมื้อกลางวันที่แป้งทานคนเดียว เธอตัดสินใจช่วยล้างจาน หวังว่าจะทำให้ยายสมเห็นว่า เธอไม่ได้ขี้เกียจขนาดนั้น แต่ปัญหาคือ เธอล้างจานแบบลวกๆ น้ำยังเกาะเป็นคราบอยู่บนจาน เศษอาหารยังติดอยู่ตามขอบ กระทะยังมีคราบหลงเหลือ ยายสมเดินผ่านมาเห็นพอดี เธอขมวดคิ้วก่อนจะหยิบจานขึ้นมาพลิกดู ยายสมเสียงนิ่งแต่แฝงไปด้วยความไม่พอใจ หนูล้างแบบเนี้ยแล้วคิดว่าสะอาดหรือเปล่า แป้งชะงัก เออ ก็สะอาดแล้วนี่คะ ยายสมส่ายหัว มาดูนี่ซะก่อน ถ้วยยังมันอยู่เลย แบบเนี้ยใช้ไม่ได้ ยายสมหยิบฟองน้ำขึ้นมาขัดใหม่อีกครั้ง ก่อนจะล้างซ้ำด้วยน้ำสะอาดจนหมดจด แป้งถอนหายใจเบาๆ ขอโทษค่ะ หนูจะล้างให้สะอาดกว่านี้ ยายสมเสียงเรียบ ทำอะไรก็ต้องทำให้สุด ไม่ใช่ทำพอผ่านๆ แป้งรับรู้ได้ถึงความไม่พอใจของแม่สามี เธอเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างที่เธอทำ มันยังไม่ดีพอในสายตาของยายสม แป้งเผลอหลับตอนบ่ายแทนที่จะช่วยทำกับข้าว ช่วงบ่ายแก่ๆอากาศร้อนอบอ้าว แป้งเดินเข้าห้องนอนไปเล่นโทรศัพท์ก่อนจะเผลอหลับไป ขณะเดียวกันยายสมกำลังง่วนอยู่ในครัวเพียงลำพัง ยกหม้อหนักๆหั่นผักตำน้ำพริก เหงื่อของยายไหลซึมออกมาตามไรผม แต่สะใภ้ยังไม่โผล่มาช่วยเลย จนกระทั่งต่อสามีของแป้ง เดินเข้าครัว แม่ครับ แป้งไปไหนหรอครับ ยายสมเสียงเย็นชา ก็เห็นเดินเข้าห้องไปตั้งนานแล้ว สงสัยไปพักผ่อนตามสบาย ต่อทำหน้าไม่ดี แม่ ให้แป้งช่วยอะไรบ้างไหมครับ เดี๋ยวผมไปบอก ยายสมส่ายหัว ไม่ต้องหรอกลูก แม่ทำเองก็ได้ อย่ารบกวนเวลาพักผ่อนของสะใภ้เลย คำพูดของยายสมเต็มไปด้วยความประชดประชัน ต่อได้แต่มองแม่อย่างหนักใจ เขารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับภรรยาเริ่มตึงเครียดขึ้นทุกวัน สายลมยามสายพัดเอื่อยๆผ่านลานบ้าน ยายสมกำลังยืนอยู่หน้าเตาถ่าน ค่อยๆคนแกงในหม้อด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ข้างๆมีป้าจันเดินเข้ามาด้วยท่าทีสอดรู้สอดเห็นเหมือนทุกครั้ง ป้าจันทำหน้าสงสัย พลางพัดไล่ความร้อน สะใภ้บ้านเอ็งยังไม่โผล่หัวออกมาอีกเหรอ ป่านนี้แล้วนะ ยายสมถอนหายใจ เออ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ข้าก็อดทนอยู่ จะไปบ่นมากก็กลัวเขาจะเครียด ป้าจันแอบยิ้ม อดทน เอ็งเนี่ยน่าอดทน เอ็งก็รู้ว่าบ้านเราน่ะ ผู้หญิงต้องขยัน สะใภ้ตื่นสายแบบเนี้ย เอ็งแน่ใจเหรอว่าเขาจะอยู่ได้นาน ยายสมนิ่งไปไม่ตอบอะไร แต่เพียงตักแกงใส่ชามด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่ในใจเริ่มหวั่นไหว ป้าจันลดเสียงลงเหมือนจะเตือน ข้าละเป็นห่วงเอ็งจริงๆนะยายสม ถ้าเอ็งปล่อยให้สะใภ้ทำตัวแบบเนี้ย เดี๋ยวผัวมันก็จะลำบากไปด้วย นี่ข้าเคยเห็นมาหลายรายแล้ว สะใภ้ไม่เอาไหน ชีวิตผัวก็พังตามไปหมด ยายสมขมวดคิ้วเล็กน้อย ข้าก็แค่หวังว่ามันจะปรับตัวได้เอง ป้าจันยักไหล่ แกก็รู้นิสัยคนเมืองกรุงขี้เกียจจะตาย ข้าวปลาไม่เคยต้องทำ งานบ้านไม่เคยต้องแตะ ถ้าเอ็งไม่รีบบอกไม่รีบสั่งสอน สักวันจะสายเกินแก้นะเอ็ง ยายสมเริ่มคิดหนัก ถึงแม้เธอไม่ใช่คนชอบนินทา แต่คำพูดของป้าจันก็เริ่มกระตุ้นความกังวลในใจของเธอ ด้านแป้งในช่วงบ่ายวันนั้น แป้งเดินออกมาจากห้องนอนหลังจากงีบไปครู่หนึ่ง เธอเดินลงมาจากบันไดบ้านด้วยท่าทีสบายๆ แต่เมื่อก้าวออกมาหน้าครัว เธอสังเกตเห็นสายตาของยายสมที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ยายสมเท่านั้น แต่ป้าจันก็มองเธอด้วยรอยยิ้มที่มีนัยบางอย่าง แป้งเริ่มรู้สึกแปลกๆ บรรยากาศรอบตัวไม่เหมือนเดิม แป้งคิดในใจ ทำไมรู้สึกเหมือนคุณแม่ไม่ค่อยพอใจเรานะ เธอเริ่มรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในบ้านนี้อาจไม่ง่ายอย่างที่คิด และเธออาจต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักกว่าที่คาดไว้ หลังจากอยู่ด้วยกันมาสักพัก ความแตกต่างระหว่างแป้งกับยายสมเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนความขัดแย้งก็เริ่มก่อตัวขึ้น เช้าวันหนึ่งเสียงไก่ขันดังลั่นเหมือนทุกวัน แต่แป้งยังคงนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ในขณะที่ยายสมตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง ยายสมเดินไปหน้าบ้าน ขณะนั้นป้าจันเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มขี้นินทา ป้าจันถอนหายใจ สะใภ้ยุคนี้ขี้เกียจจังเนาะ สมัยก่อนนะ ตีห้าก็ลุกมาหุงข้าวแล้ว ยายสมพยักหน้ามองไปทางห้องของแป้ง เออ นี่ก็ยังไม่ลุกเลย ข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ป้าจันหัวเราะเบาๆ ระวังนะยายสม ถ้าปล่อยไปนานๆ เดี๋ยวผัวมันจะลำบาก ยายสมเม้มปากแน่น แม้จะไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่เธอก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดอยู่ลึกๆ เมื่อถึงสาย แป้งตื่นขึ้นมา เธอเดินลงบันไดมาพร้อมกับท่าทางงัวเงีย พอเห็นยายสมนั่งอยู่ตรงครัว เธอก็ยิ้มให้ แป้งยิ้มบางๆ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณแม่ ยายสมมองแป้งด้วยสายตานิ่งๆ เช้าแล้วหรอ แป้งสะดุ้งเล็กน้อย เออ หนูตื่นเช้าไปหรอคะ ยายสมถอนหายใจ ก็ไม่เช้าหรอก ข้าวเช้ากินกันหมดแล้ว แป้งรู้สึกหน้าชาวาบ เธอรู้ว่ายายสมไม่พอใจ แต่ไม่รู้จะทำยังไงให้ดีขึ้น แป้งพยายามปรับตัวแต่ล้มเหลว หลังจากเริ่มรู้สึกว่ายายสมไม่พอใจ แป้งก็ตัดสินใจลองเปลี่ยนตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้น เธอตั้งนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้น และเดินลงมาที่ครัวในตอนเช้ามืด แป้งยิ้มสดใส คุณแม่คะ วันนี้หนูขอช่วยทำกับข้าวนะคะ ยายสมเหลือบมองแป้งก่อนจะพยักหน้าให้ ยายสม เออเออเออ ถ้าจะช่วยก็ลองทอดไข่ให้หน่อยสิ แป้งหยิบกระทะ ตั้งไฟแล้วตอกไข่ลงไป แต่ด้วยความที่เธอไม่เคยทำอาหารเอง ไฟแรงเกินไปทำให้ไข่ไหม้เกรียม แป้งหน้าเสีย อุ๊ย ทำไมมันไหม้เร็วจัง ยายสมเดินเข้ามามองก่อนจะถอนหายใจ เอ็งนี่ทำกับข้าวก็ไม่เป็น กับข้าวก็ไหม้แบบนี้จะกินยังไง แป้งรู้สึกผิด เธออยากลองทำให้ดีที่สุดแต่กลับทำผิดพลาดไปหมด ความเข้าใจผิดที่หนักขึ้น หลังจากล้มเหลวกับการทำกับข้าว แป้งลองเปลี่ยนไปช่วยทำงานบ้านแทน เธอหยิบไม้กวาดออกมากวาดลานบ้าน แต่เพราะเธอไม่ชินกับการใช้ไม้กวาดแบบไทย เธอจึงกวาดฝุ่นปลิวฟุ้งไปทั่ว ยายสมที่กำลังนั่งอยู่ข้างบ้าน เห็นเข้าก็ส่ายหัว ยายสมถอนหายใจ เอ็งกวาดบ้านหรือกวาดฝุ่นเข้าบ้านกันแน่ แป้งเสียงอ่อย ขอโทษค่ะ หนูจะพยายามใหม่ ยายสมเริ่มรู้สึกว่าแป้งไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย ต่อพยายามช่วยประสานรอยร้าว ตกเย็นแป้งนั่งเงียบๆอยู่ที่ระเบียงบ้าน สีหน้าดูเครียด ในขณะที่ต่อเดินเข้ามาหาเธอ แป้งเป็นอะไรทำไมดูเครียดๆ แป้งถอนหายใจ ฉันพยายามทำให้คุณแม่พอใจแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าฉันทำอะไรก็ไม่ถูกเลย ต่อยิ้มบางๆ คุณแม่อาจจะเข้มงวดไปหน่อย แต่เขาไม่ได้เกลียดแป้งหรอก แค่ยังไม่ชินที่มีสะใภ้เข้ามาอยู่ด้วย แป้งเสียงแผ่ว แต่ฉันก็เริ่มท้อแล้วนะต่อ ฉันไม่รู้จะทำยังไงให้คุณแม่ยอมรับ ต่อจับมือแป้งเบาๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อย่าเพิ่งท้อเลยนะแป้ง ถ้าเราค่อยๆปรับตัวกันไป สักวันคุณแม่จะเห็นความตั้งใจของแป้งเอง ยายสมที่นั่งอยู่ในครัว มองออกไปที่แป้งและต่อ เธอได้ยินทุกคำพูด แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าควรยอมรับสะใภ้ตื่นสายคนนี้หรือไม่ การพิสูจน์ตัวเองของสะใภ้ตื่นสาย หลังจากผ่านความขัดแย้งและความไม่เข้าใจกับยายสมมาสักพัก แป้งเริ่มรู้สึกว่าถึงเวลาที่เธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แป้งวางแผนพิสูจน์ตัวเอง กลางดึกในคืนนั้น แป้งนั่งคุยกับต่อที่ระเบียงบ้าน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แป้งกัดริมฝีปาก ต่อ ฉันไม่อยากให้คุณแม่มองฉันเป็นคนขี้เกียจอีกแล้ว ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่าง ต่อยิ้มให้กำลังใจ แล้วแป้งมีแผนอะไรอยู่ในใจไหม แป้งยิ้มบางๆ ฉันอาจจะตื่นเช้าแบบแม่ไม่ได้ แต่ฉันก็อยากพิสูจน์ว่าคนตื่นสายก็ทำประโยชน์ให้บ้านได้ ต่อขมวดคิ้วแล้วแป้งจะทำยังไง ฉันมีไอเดีย ฉันจะใช้ความรู้จากที่เคยอยู่เมืองกรุงมาสร้างรายได้จากโซเชียลมีเดีย ฉันเคยเห็นหลายคนขายออนไลน์ ฉันก็อยากลองทำบ้าง ต่อพยักหน้า ฟังดูน่าสนใจแล้วจะขายอะไรล่ะ แป้งยิ้ม ขนมของคุณแม่ไง ฉันเคยเห็นคุณแม่คุณทำขนมไทยอร่อยๆหลายอย่าง ถ้าเอามาขายออนไลน์ ฉันว่าไปได้สวยแน่ ธุรกิจขนมออนไลน์ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้น แป้งเดินเข้าไปหายายสมที่กำลังทำขนมในครัว เธอตัดสินใจขอให้ยายสมสอนทำขนม แป้งพูดอย่างตั้งใจ คุณแม่คะ หนูอยากเรียนทำขนมจากคุณแม่ค่ะ ยายสมชะงัก อืม เอ็งอยากทำขนมเหรอ แป้งพยักหน้า ค่ะ หนูอยากช่วยที่บ้าน และอยากลองขายออนไลน์ด้วย ยายสมยังคงไม่เชื่อใจสะใภ้ที่ตื่นสายคนนี้ แต่เธอก็ตัดสินใจลองสอนดู จากนั้นแป้งเริ่มถ่ายรูปขนมสวยๆ และลงขายในเพจออนไลน์ที่เธอสร้างขึ้น วันแรกมีคนสั่งไม่กี่กล่อง แต่เมื่อเธอเริ่มใช้เทคนิคการตลาดออนไลน์ ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยายสมเริ่มสังเกตเห็นว่า แป้งนั่งทำงานดึกทุกคืน แม้เธอจะไม่ตื่นเช้า แต่เธอก็ใช้เวลาช่วงค่ำและดึกทำงานอย่างเต็มที่ วันหนึ่ง ขณะที่ยายสมกำลังช่วยแป้งแพ็คขนมเพื่อส่งลูกค้า เธอก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ข้าคิดว่าเอ็งเป็นคนขี้เกียจ แต่ตอนนี้ข้าเริ่มเห็นแล้วว่า เอ็งก็พยายามในแบบของเอ็ง แป้งยิ้มดีใจ ขอบคุณค่ะคุณแม่ หนูอาจจะตื่นเช้าแบบคุณแม่ไม่ได้ แต่หนูก็อยากช่วยให้บ้านนี้ดีขึ้นเหมือนกัน ยายสมมองแป้งด้วยสายตาที่อ่อนโยน เธอเริ่มเข้าใจว่าความขยันไม่ได้วัดกันที่เวลา แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของแต่ละคน หลังจากนั้นไม่นานธุรกิจขนมออนไลน์ของแป้งก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น ชาวบ้านเริ่มเห็นว่าแป้งมีความสามารถ ไม่ใช่แค่สะใภ้ตื่นสายที่ใครเคยดูถูก ป้าจันที่เคยยุแยงก็เริ่มเงียบลงเพราะไม่มีอะไรให้พูดอีก วันหนึ่งแป้งตื่นสายเช่นเคย แต่คราวนี้ยายสมกลับยิ้มและพูดล้อเล่นกับเธอ ยายสมยิ้ม ตื่นสายแต่หาเงินเก่งแบบเนี้ย ข้าก็พอรับได้ แป้งหัวเราะขอบคุณค่ะ หนูรักคุณแม่นะคะ ยายสมหัวเราะก่อนจะตักขนมให้แป้งกิน ทั้งสองคนมองหน้ากันอย่างเข้าใจเป็นครั้งแรก แม่ผัวลูกสะใภ้อาจจะต่างกัน แต่ถ้ารู้จักปรับตัวและเรียนรู้กันและกัน ความรักก็เกิดขึ้นได้ แม้จะเริ่มต้นจากความไม่เข้าใจก็ตาม หลังจากผ่านความขัดแย้งและช่วงเวลาของการพิสูจน์ตัวเอง ความสัมพันธ์ระหว่างยายสมกับแป้งก็เริ่มเปลี่ยนไป พวกเธอไม่ได้เป็นแม่ผัวลูกสะใภ้ที่ขัดแย้งกันอีกต่อไป แต่กลายเป็นครอบครัวที่เรียนรู้และปรับตัวเข้าหากัน วันหนึ่ง ยายสมเดินเข้ามาในครัวขณะที่แป้งกำลังแพ็คขนมส่งลูกค้า ยายสมถอนหายใจ แป้งเอ็งนี่ก็แปลก ตื่นสาย แต่ขยันทำงานกลางคืน แป้งหัวเราะเบาๆ หนูถนัดแบบนี้ค่ะคุณแม่ หนูอาจจะไม่ใช่สะใภ้ที่ทำกับข้าวตอนตีห้า แต่หนูก็อยากช่วยครอบครัวในแบบของหนู ยายสมมองแป้งแล้วพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะเดินเข้ามานั่งช่วยแป้งจัดขนม ยายสมพูดขึ้นลอยๆ เอ้า ไหนๆก็ไหนๆ ข้าช่วยเอ็งแพ็คของก็แล้วกัน แป้งยิ้มกว้าง ขอบคุณค่ะคุณแม่ นี่เป็นครั้งแรกที่ยายสมเริ่มยอมรับว่า การเป็นสะใภ้ที่ดี อาจไม่ได้หมายถึงการตื่นเช้ามากวาดบ้านเสมอไป แต่หมายถึงการพยายามทำประโยชน์ให้ครอบครัวในแบบที่ตัวเองทำได้ ธุรกิจขนมของแป้งเริ่มไปได้ดี เธอสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้มากขึ้น และช่วยให้ยายสมเห็นว่าสะใภ้ยุคใหม่ก็มีความขยันในแบบของตัวเอง วันหนึ่งชาวบ้านหลายคนมาที่บ้านเพื่อสั่งขนม ป้าจันหัวเราะ แหมยายสม แต่ก่อนข้าเห็นเอ็งบ่นสะใภ้ตื่นสายทุกวัน เดี๋ยวนี้ช่วยกันทำขนมใหญ่เลยนะ ยายสมหัวเราะ เออ เอ็งก็รู้ ข้าน่ะหัวโบราณไปหน่อย แต่เดี๋ยวนี้ข้ารู้แล้วว่า คนขยันไม่ได้ดูที่ตื่นเช้าตื่นสาย แต่ดูที่มันทำอะไรให้บ้านได้บ้าง ชาวบ้านยิ้ม เห็นแบบนี้แล้ว ข้าก็อยากมีสะใภ้แบบแป้งบ้างนะเนี่ย แป้งยิ้ม ขอบคุณค่ะ หนูอาจไม่ใช่สะใภ้ที่สมบูรณ์แบบ แต่หนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ในเย็นวันหนึ่ง แป้งกับยายสมนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน กินขนมที่พวกเธอทำด้วยกัน ยายสมมองแป้งด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ยายสมตักขนมให้แป้ง เอ็งกินเยอะๆนะ เดี๋ยวไม่มีแรงทำขนมต่อ แป้งยิ้ม คุณแม่ไม่บ่นเรื่องตื่นสายแล้วหรอคะ ยายสมหัวเราะ เอ็งก็ทำให้ข้าเห็นแล้วนี่ ว่าเอ็งไม่ได้ขี้เกียจ แต่มีวิธีขยันในแบบของเอ็งเอง แป้งยิ้มกว้าง ขณะที่ลมเย็นพัดผ่านระเบียงบ้าน เสียงหัวเราะของแม่ผัวลูกสะใภ้ดังขึ้นอย่างอบอุ่น สะใภ้ที่ดีไม่ได้วัดกันที่การตื่นเช้า แต่คือการรู้จักทำประโยชน์ให้ครอบครัว ในแบบของตัวเอง และแม่ผัวที่ดี คือคนที่พร้อมเปิดใจยอมรับความเปลี่ยนแปลง